บอกว่าอย่าให้เห็นหน้าว่าซั่น
เล่าว่าวันลำไรน้ำหมอนะเพราะมีไงนี่ก็เห็นโยก
คันแขวเว้ย
ว่าอย่าไปเว้าน้ำเพิ่นไปเว้าน้ำเพิ่น
คนลวงเนาะก็เว้าหมดล่ะ
บ่แม่นคนมีมนุษยสัมพันธ์
เออมนุษย์ล่ะ
เอ้าบ่ได้ไปให้ผู้ใดมีแต่เขาหัวเขานั่นชมเชย พากันนั่งหัวคิกๆแคกๆก็บ่ได้มานั่งสิฮ้องไห้ฮ้องกาเด้
อืม เลือดไหลติ บ้านนี้ตู้สุทินเนาะเราขับรถเครื่องบินส่วนตัวแล้วเนาะ เรามายามมัน เบิ่งเขาอ่าน
เว้าอีหลี เป็นเงินเจ้าเลย
อ้าว มันสิเข้าในหัน ไปบอก เราขับเครื่องบินมา หนองคายเชียงใหม่
นี่ โอ้ยเนาะ ปัตเตอร์อยู่ไสบักล่ะ ทางใดก็บ่ได้ มันสิถ่ายเอาว่าซั่น กึ่งศอกขึ้นมา
โอ้ยเพิ่นซอยอยู่ก็สิมานี่เพิ่นอยู่
ซอยใส่กล้ามมัน
ท่วงเพิ่นว่าซั่น
<coughs> คุณเจี๊ยบที่แอดไลน์มาเป็นเพื่อนแล้ว ขอบคุณนะครับ อันนี้ตัดซอย จะซอยทรงอะไรแม่ป๊อป
บ๊อบบ๊อบ
บ๊อบ
บ๊อบบ๊อบ
ทุยไม่ทุย
ทุย
บ๊อบทุย
แต่ไม่ทุยเยอะ
ไม่ทุยเยอะ โอ้ยยายพันธุ์มันธรรมดาให้เป็นสาวเนาะ อุ้ยเบิ่งด้วย เอ๊ะ ดีใจว่าซั่น
ไปถ่ายนะยายพันธุ์
บ่ธรรมดาว่าอันนั้น หน้าเดี๋ยวมันบ่ค่อยเข้าฟ้าปานใดจะว่ามันหยังเดี๋ยวนี้
อืม
อุ้ยว่าเจ้าของสวยซั่นบ่ มันยังบ่ทันว่า หน้าเราบ่ค่อยเข้าฟ้าปานใดเพิ่นยังเว้าบ่สุดเลย
โอ้ย บ่เฮ็ดให้
<laughs> ขนาดบ่ใส่ครีมนี่ยังบ่เข้าฝ้าเนาะ ห่าลางคนเข้าฝ้าเด้อตากรถตากเรือ ไปนำรถนำเรือนำนั่นน่ะ
ก็ยังรถแอร์เนาะ
บ่
นั่งรถแอร์เนาะ
บ่ได้ใช้ดอกแอร์ลางเที่ย ลางเที่ยก็เอาอากาศเข้าลางเที่ยก็ใช้ลางเที่ยบ่ใช้
อย่าเปิดหลายมันเปลืองไฟ หลวงเพิ่นสิให้ ภาพเก่าๆก็มีเยอะนั่นน่ะ รูดไปตรง เห็นห้องเหรอ เอาเอื้อยบ่ลูก เอานั่นบ่แม่ไอ้น้อยๆแต่ก่อนบ่ ที่มาน้ำลูกแต่ก่อนนั่นบ่นั่นน่ะ โอ้หน้าคือแปลงเปลี่ยนแปลงว่ะ
อันนี้เขาเป็นสาวเนาะเด็กน้อยผู้ใดเป็น
เอออันนี้ก็รอกว่าเก่าว่านี่ เอื้อยก็สวยเอ้า อันนี้ อันน่ะ <laughs> ข้าวเดียวโอ้เป็นบ่าวแล้ว
เบิ่งเจ้าของอะนะเฒ่าลง
อืม
เท่าใดเฒ่าใหญ่ขึ้นเจ้าของก็เฒ่าลง
เท่าแล้วบ่ตาเท่าแล้วบ่
เป็นสว่าง
เฒ่าแล้วเนาะลูกเนาะ
นั่นอุ้ย
นั่นเฒ่าแล้ว
เอาผู้หนึงถามว่าอย่างหนึ่งผู้หนึงถามเป็นอย่างหนึ่ง เห็นอยู่หม่องอื่นจำบ่ได้เด้อเขาเป็นบ่าว
บ่แล้วจักลูกไผเป็นลูกไผแล้วเนาะบ่กล้าถามเด้
แม่น
เดี๋ยวเขายกมือไหว้จักเพิ่นผู้ใดเป็นผู้ใด
อืม
แม่ได้หยังว่าซั่น ผู้ใดน้อบัดนี้งานนี่น้อ
ตัดซอยแล้วก็ย้อมด้วย จะย้อมสีอะไร
สีเดิม
สีเดิม สีเดิมแบบใด
ตั้งหน้าเกียนเองนั่นบ่ สั่นขึ้น
มือฉันต้นโปกหน้ามันตกหน้าเว้ย
หลายเลย
ก้มลงในโปกหน้า
วัยรุ่นคือมักแท้อย่าตัดออกอย่าตัดออกว่าซั่นทั้งหน้านั่น
เออ เราหวีให้มันจะเป็นใบจั่งซี้
อืม
งาม
อืม
ตอน17 18มันธรรมดาเด้ หน้าบ่มีฝ้า
คือชื่อว่าเป็น